สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโอเรือใบอีกครั้งนะครับ สวัสดีแฟนๆผู้ติดตามผมทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2563 นะครับ วันนี้อาจจะไม่มีประเด็นร้อนๆเข้ามานะครับ แต่ก็ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเข้ามาที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับทีมเรานะครับ ก็มาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาค่ำคืนวันอาทิตย์เนี่ยครับ ก็เริ่มต้นคู่แรกเลยครับเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านชนะทางเอเวอร์ตันไปได้2-0ครับหยุดสถิติของเอเวอร์ตันไปได้แล้วครับเอเวอร์ตันแพ้เป็นนัดแรกในฤดูกาลนี้แล้วนะครับ คู่ที่2ครับวูฟแฮมป์ตันครับเสมอกับนิวคาสเซิลไป1-1ครับเล่นในบ้านของวูฟนะครับนัดนี้ครับก็แบ่งไปคนละ1แต้มครับแล้วก็คู่ที่3นี่เป็นคู่ดึกครับอาร์เซนอลครับเปิดบ้านแพ้กับทางเลสเตอร์ซิตี้ไป0-1ครับ ก็ยังเป็นเจมี่วาร์ดี้ครับเป็นของแสลงสำหรับทีมใหญ่ๆเลยครับเจมี่วาร์ดี้ครับ ก็ยิงไปแล้วครับสำหรับเมื่อคืนครับสำหรับวาร์ดี้ครับ แล้วก็ยังมีโปรแกรมการแข่งขันตกค้างอยู่2คู่นะครับก็คือคืนนี้ครับ Monday Night ครับจะเป็นคู่แรกครับไบรตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นทางเบิร์นลี่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับของโชเซ่มูรินโญ่ครับ ก็รอดูครับสำหรับ week ที่ 6 นี่ว่าจะออกมายังไงครับแต่ตอนนี้ผมวิเคราะห์ได้เลยนะครับว่า ในตอนนี้ครับทุกทีมครับคะแนนไล่เลี่ยกันหมดครับก็ตั้งแต่อันดับ1ครับทางเอเวอร์ตันอยู่ในอันดับ1อยู่ในตอนนี้นะครับมี13คะแนนนะครับเขาก็ทำแต้มหล่นไปถึง5คะแนนแล้วเหมือนกันนะครับ ของเรานี่ทำแต้มหล่นไป7แต้มนะครับของเขานี่5แต้มครับเช่นเดียวลิเวอร์พูลก็ทำแต้มหล่นไป5แต้มแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จุดนี้ครับก็เป็นจุดสำคัญเลยครับว่าเรายังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสัปดาห์นี้ครับวันเสาร์นี้ครับ เรามีโปรแกรมไปเยือนทางเชฟฟิลด์นะครับ ถ้าเกิดเราชนะขึ้นมาช่องว่างระหว่างเรากับเอเวอร์ตันนี่จะห่างกันเพียง2คะแนนนะครับ ก็ถือว่ายังลุ้นกันได้ยาวๆครับสำหรับ ในฤดูกาลนี้ครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับก็ต้องรอดูกันยาวๆครับว่าจะเป็นยังไงครับ ว่าจะเป๊ปจะกลับมาใช้สไตล์เป๊ปสไตล์ใน ฤดูกาลก่อนๆหรือเปล่าครับหรือว่าจะใช้เทคนิคในปัจจุบันนี้ครับ ที่เน้นเกมรับมากกว่าเกมรุกครับ ก็เน้นเกมรุกเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ ไม่เน้นเกมรุกแบบเดิมครับก็เน้นเกมรุกแบบ ไม่เต็มรูปแบบครับก็คือยังเน้นเกมรับด้วยครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในฤดูกาลนี้นะครับ ก็รอดูว่าเป๊ปจะแก้ไขได้หรือเปล่าครับในจุดนี้นะครับต้องรอดูครับ แล้วก็มาเริ่มต้นกันเลยครับที่ข่าวแรกครับ สำหรับข่าวของเซโอกุนอาเกโรครับที่ผมเคยพูดไว้เมื่อวานเนี่ยครับว่า ผมจะอัปเดตข่าวนี้ให้นะครับว่ากุนอาเกโรนี่บาดเจ็บ มากขนาดไหนนะครับแล้วก็อัปเดตมาแล้วนะครับกุนอาเกโรครับได้รับบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายนะครับไม่ได้มีอาการบาดเจ็บมากมายนะครับในข้อนี้นะครับสำหรับเซโอกุนอาเกโรครับแล้วก็ วันนี้ครับ ทางสโมสรครับจะทดสอบอาการบาดเจ็บของเขานะครับแล้วก็ทดสอบความฟิตของเขาครับในวันนี้ครับ ก่อนเกมที่ เราที่จะ บุกไปเยือนทางโอลิมปิกมาร์เซยครับถึงฝรั่งเศสนะครับว่ากุนอาเกโรนี่จะพร้อมเดินทางไปหรือเปล่านะครับก็ ข่าวนี้ออกมาถึงก็มองเห็นแล้วครับว่า อาเกโรไม่ได้บาดเจ็บมากมายนะครับสำหรับกุนอาเกโรครับแล้วก็มาต่อที่ข่าวของกุนอาเกโรต่อกันเลยนะครับ สำหรับข่าวนี้นะครับก็คือ อาเกโรครับยังคงรักษาสถิติครับ ในการเปิดหัวฤดูกาลนะครับในการที่ว่าเปิดฤดูกาลมาแล้วก็ยิง6นัดติดครับ เป็นอาเกโรครับยังรักษาสถิตินี้อยู่ได้นะครับเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับสถิตินี้ครับ แล้วก็ เกือบจะถูกทำลายได้โดยโดมินิกคาร์เวิร์ตเลวิลครับแต่เมื่อคืนนี้ทางเอเวอร์ตันไปพลาดท่าแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เลยทำให้ทาง โดมินิกคาร์เวิร์ตเลวิลไม่สามารถ ทำลายสถิติของเซอร์โยกุนอาเกโรของเราได้ครับเขายิงติดต่อมา5นัดแล้วครับในฤดูกาลนี้ครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับสำหรับโดมินิกคาร์เวิร์ตเลวิลนะครับก็ยังเป็นกุนอาเกโรของเราอยู่นะครับที่ยังรักษาสถิตินี้อยู่นะครับก็ยินดีครับคุณอาเกโรครับก็เป็นนักเตะที่มีสถิติมากมายครับ ในวงการบอลพรีเมียร์ลีกในชั่วโมงนี้ครับสำหรับกุนอาเกโรครับก็สุดยอดครับ แล้วก็มาที่ข่าวดีข่าวนะครับกาเบรียลเซซุสครับ <coughs> ตอนนี้ครับ ได้ออกมาให้การยืนยันแล้วนะครับว่าสัปดาห์นี้ครับ เขาจะมา ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วครับสำหรับกาเบรียลเซซุสครับเป็นข่าวดีครับข่าวดีมากเลยครับแล้วก็เขาพูดในทวิตส่วนตัวของเขาด้วยนะครับว่าเขาจะ กลับมาภายใน1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์นี้นะครับเร็วๆนี้ครับเขาจะกลับมาลงสนามได้แน่นอนครับ สำหรับ กาเบรียลเซซุสครับเป็นข่าวดีของเราอีกข่าวนึงเลยครับในวันนี้ครับเริ่มต้นเช้าได้ข่าวดีครับเรากำลังจะได้ฟอสนายกลับมาอีกคนนะครับ ก็คุณก็ไม่มีอาการบาดเจ็บมากมายครับแล้วก็กำลังจะได้ กาเบรียลเซซุสกลับมาครับก็คือเราจะมีหน้าเป้าแบบ ธรรมชาติ2คนเลยครับพร้อมกันนะครับในตอนนี้ครับก็เป็นข่าวดีครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็แฟนๆก็ต้อง รอเชียร์ครับแล้วก็รอลุ้นต่อไปครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับจะมีการแข่งขันครับในคืนวันพรุ่งนี้นะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2นะครับในการที่เราจะบุกไปเยือนทางโอลิมปิกมาร์เซยนะครับถึงฝรั่งเศสนะครับก็รอดูกันนะรอดูกันนะครับรอรับรอชมกันได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดต line up 11 ตัวจริงแล้วก็จะวิเคราะห์เกมให้ฟังนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็รอดูครับว่าเราจะบุกไปชนะเขาได้หรือเปล่าครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานยากครับเพราะว่าสถิติที่ผ่านมา ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในการเจอกับทีมจากฝรั่งเศสครับจะไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ ก็ดูจากการเจอโอลิมปิกลียงครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราเจอลียงมา3ครั้งนะครับ แพ้ไป2ครับให้กับลียงครับแล้วก็เสมอ1ครับเรายังไม่ชนะทีมจากทาง ลีกเอิงฝรั่งเศสเลยนะครับก็ต้องรอดูว่าเราจะล้างสถิตินี้ได้หรือเปล่าครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ แล้วก็มาที่ข่าวต่อมาครับ <coughs> จะเป็นข่าวของสโมสรครับ แจ็คเกแฮมครับได้ให้ เป็นผู้สื่อข่าวครับที่ว่าให้ข่าวนี้มาครับแล้วก็เป็นข่าวของสโมสรด้วยครับข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้ครับเขาได้เล็งให้ความสนใจกุนซือ2คนอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ครับก็เป็นทาง จูเลียนนาเกลมันของอาร์เบอร์ไลซิกครับแล้วก็ มอริซิโอโปเชตติโน่ครับ อดีตกุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่ ตอนนี้ไม่มีงานอยู่นะครับก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ออกมาประกาศแล้วครับว่าตอนนี้เขาได้ ติดตามมองดูผลงานของทั้งสองคนนี้อยู่ครับแล้วก็ ชอบในการทำทีมของทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับก็ลองดูครับว่าจะเป็นยังไงครับแต่ผมคิดว่าครับผมคาดว่าครับความคิดของผมนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ ลงทุนไปเยอะมากครับสำหรับการ ลงทุนซื้อนักเตะครับเพื่อที่หวังจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยครับว่าบอร์ดบริหารนี่เขาลงทุนไปเยอะครับ จากข้างต้นครับที่ทาง CEO ครับเบอร์ราด้าครับได้กล่าวไว้ในข้อนี้แล้วนะครับว่าทางทีมต้องการแชมป์ครับแล้วก็แชมป์ที่ต้องการที่สุดนี่คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ กับเงินที่ลงทุนไปนะครับ ผมว่าบอร์ดบริหารนี่เขาให้โอกาสเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับก็คือฤดูกาลนี้ครับ ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะทำทีมได้ดีหรือเปล่าครับแล้วก็ จะทำทีมแบบ เข้าไปรอบลึกๆในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือเปล่าครับ หรือว่าจะได้ถ้วยครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ ผมว่าบอร์ดบริหารก็คงจะให้โอกาสเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในปีนี้นะครับเพราะว่าในที่ผ่านๆมานี่ตั้งแต่เป๊ปเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เราไม่เคยผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับยอมรับว่าเขา สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมครับตั้งแต่มาคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จริงนะครับเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเราได้ไป2ถ้วยครับ แล้วก็รวมถ้วยทั้งหมดที่เป๊ปคว้ากับเราไปในช่วงของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ย เขาสามารถพาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ได้ถึง8ถ้วยเลยครับก็ถือว่าเยอะครับแต่ทางบอร์ดบริหารของทีมนะครับต้องการถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากนะครับ ก็คล้ายๆกับเชลซีเมื่อก่อนนะครับที่เชลซีต้องการถ้วยนี้ครับ ก็ลองมองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับในการต่อสัญญาของเป๊ปครับแล้วก็ การกุนซือคนใหม่ครับเราต้องรอดูครับต้องติดตามครับข้อนี้ครับแต่ผมยังยอมรับว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายังทำทีมได้ดีอยู่นะครับยังถือว่าโอเคแล้วสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ สำหรับความคิดเห็นแฟนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมดูได้ครับว่า คิดเห็นแตกต่างกันยังไงในข้อนี้นะครับ แล้วก็มาข่าวต่อไปนะครับ <coughs> เป็นข่าวของราฮิมสเตอร์ลิงครับเป็นข่าวที่ดีนะครับข่าวนี้เป็นข่าวดีครับ ราฮิมสเตอร์ลิงครับได้วางแผนครับที่ว่าจะจัดสร้าง ทางมูลนิธิครับ ให้กับทาง เด็กด้อยโอกาสนะครับผู้คนที่ด้อยโอกาสครับสร้างมูลนิธิที่ว่า แบบ ช่วยเหลือประชาชนที่ด้อยโอกาสครับก็เป็น ความคิดที่ดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นบุญครับเป็นแบบ เป็นคนที่สุดยอดมากเขาทำในเรื่องนี้นี่คือว่า แฟนๆนี่หลงรักเขาแน่นอนครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงครับก็คือเป็นความคิดที่ดีครับ แล้วก็เขาจะใช้เงินส่วนตัวของเขาด้วยครับในการลงทุนถึง1ล้านปอนด์นะครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงครับ และก็ทางบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ให้การสนับสนุนในข้อนี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือราฮิมสเตอร์ลิงในจุดนี้นะครับ ช่วยเหลือเรื่องด้านการเงินครับถึง10ล้านปอนด์นะครับก็รอดูครับก็เป็นเรื่องดีครับก็ขอปรบมือให้สำหรับราฮิมสเตอร์ลิงครับ สุดยอดครับเป็นนักเตะที่แบบมีใจแบบเอื้ออาทรมากครับมีใจบุญครับก็ถือว่าสุดยอดครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงครับ ก็เขา เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากครับตั้งแต่เข้ามาเริ่มต้น ร่วมทีมเราช่วงแรกๆครับจนถึงปัจจุบันนี้นี่สเตอร์ลิงนี่เติบโตมากครับสำหรับสเตอร์ลิงนะครับ แล้วก็มาข่าวต่อมาครับ <coughs> จะเป็นข่าวของอังเคลินโยครับ เป็นนักเตะของเราเนี่ยครับที่ให้ทางไลซิกยืมตัวไปครับ ในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วก็ ให้ยืมตัวไปในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับสำหรับอังเคลินโยครับอังเคลินโยนี่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าเขารู้สึกคาใจครับ ในการลงสนามของเขาครับ ว่าเขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้6เดือนนะครับแต่เขาไม่ได้มีโอกาสลงสนามมากเลยครับ แบบเขาคาใจมากครับว่าเขาไม่มีประสิทธิภาพที่ดีหรือว่าเขาไม่มีความฟิตพอครับ ในตำแหน่งนี้ครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายของเขาครับเพราะว่าเขามองว่า เขานี่มองว่าเขาเป็นตัวเลือกที่2ตลอดครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเขามองว่าเขานี่ รู้สึกว่าเขาดีกว่าเบนดี้ครับเขาได้กล่าวไว้แบบนั้นครับสำหรับอังเคลินโยครับก็คือเขามั่นใจครับว่าเขามีดีกว่าเมนดี้ครับแล้วก็เขา แบบต้องการจะทำผลงานให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราให้ดีครับแต่ก็ ไม่ได้มีโอกาสลงสนามเขาเลย เกิดอาการคาใจในข้อนี้ครับและก็เขาได้กล่าวเสริมด้วยนะครับว่าเขา ดีใจมากครับที่เขาได้ย้ายมาร่วมทีมไลซิกครับของจูเลียนนาเกลมันครับเพราะว่า เขาดีใจมากครับที่ว่าเขาได้ลงสนามครับแล้วก็ได้พาทีมเข้าไปถึงรอบ รองชนะเลิศในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับสำหรับอังเคลินโยครับแล้วก็ผลงานในฤดูกาลนี้นี่ยอดเยี่ยมมากครับ ไม่ว่าจะเป็น ฤดูกาลที่แล้วหรือว่าฤดูกาลนี้ครับเขาโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมมากครับให้กับทางไลซิกนะครับแบ็กซ้ายที่ธรรมชาติเลยครับที่เราปล่อยไปครับน่าเสียดายไหมครับความคิดผมนี่น่าเสียดายครับ เขาก็บอกนะครับว่าเขา รักนาเกลมันมากครับเพราะว่านาเกลมันนี่มีความแบบ เชื่อใจครับเชื่อใจเขามากครับให้โอกาสเขาลงสนามครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเขาครับเขาดีใจครับแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทางจูเลียนนาเกลมันของไลซิกเนี่ยครับ ก็นี่เป็นข่าวของอังเคลินโยครับที่เขาได้กล่าวมาครับ แล้วก็ข่าวต่อมาเป็นฟินโฟเดนนะครับ <coughs> โฟเดนครับได้ออกมาให้ กระตุ้นครับกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับ กระตุ้นว่า ให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ เราตั้งหน้าตั้งตาเล่นบอลกันให้มีชีวิตชีวาครับแล้วก็สร้างสรรค์เกมให้ดีกว่านี้ครับ แล้วก็เราต้องการเล่นเพื่อเก็บชัยชนะทุกนัดครับเราต้องการ3คะแนนนะครับในการเล่นทุกนัดครับฟินโฟเดนครับเด็กเพียง20ปีครับออกมาให้ โอ้โห ออกมาให้แบบ ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับสุดยอดมากครับสำหรับเด็กคนนี้ครับสำหรับฟินโฟเดนครับเขาก็ได้พูดนะครับทุกเกมที่ลงเล่นครับ เราต้องการชัยชนะครับเราต้องการ3แต้มครับ เราต้องการมีเกมที่แบบ ยอดเยี่ยมทุกเกมนะครับเราต้องการเน้นเกมบุกครับสำหรับฟินโฟเดนที่ได้กล่าวไว้นะครับ เขากล่าวไว้แล้วครับเกมถัดไปครับ เราต้องการชัยชนะครับในการเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับสำหรับฟินโฟเดนนะครับเขาออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับว่า เราต้องโชว์ผลงานออกมาให้ได้ครับแล้วก็โชว์ผลงานออกมาให้ยอดเยี่ยมครับแล้วก็ต้อง แบบปรับระบบกันให้ยอดเยี่ยมครับ ก็คือฟินโฟเดนเนี่ย ก่อนหน้านี้ครับประมาณ1สัปดาห์ครับดาวิดซิลวานี่เขาได้ให้สัมภาษณ์นะว่าเขาออกไปก็จริงครับแต่ทายาทของเขานี่คือฟินโฟเดนครับเขาได้วางทายาทของเขาไว้แล้วนะครับก็คือฟินโฟเดนนะครับ ก็คือเขาพูดให้เป๊ปกาดิโอล่าได้รับรู้นะครับว่าทายาทของเขาคือฟินโฟเดนครับ นักเตะเท้าซ้ายด้วยกันนะครับแล้วก็เขามั่นใจครับว่าฟินโฟเดนจะเล่นในตำแหน่งของเขาได้ดีครับ ตำแหน่ง playmaker ตัวรุกด้านซ้ายนะครับ สำหรับฟินโฟเดนนะครับนี่คือทายาทของเขานะครับที่ดาวิดซิลวาได้กล่าวไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากมายแล้วครับ สุดท้ายก็ขอฝากแฟนๆกดติดตามครับ กดไลค์ครับ กดคอมเมนต์เข้ามาคุยกับผมได้ครับ ผมโอเรือใบครับ ผมรักสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ ก็คือ แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น สีฟ้า สีฟ้าสีมันสวยครับ ท้องฟ้า แมนเชสเตอร์สีฟ้านะครับ เมืองแมนเชสเตอร์สีฟ้า ผมรักทีมนี้ครับ สวัสดีครับ แฟนๆที่รักทุกคนครับ สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนครับ สวัสดีครับ